เขาก็ทำเครื่องสำอางด้วยนะคะอันนี้ โอ้ยร้อนร้อนแดดร้อนมาก พอละเก็บแค่นี้แหละ แดดร้อนมากนะคะอุ้ยเยอะมาก แดงแดงเต็มต้นเลย ดูนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่ปฐมพร มามามาบรรยากาศในต่างแดนดีดีดูลูกไอ้นี้นะคะ ดูบรรยากาศดีมากค่ะอุ้ยสดชื่นมาก ขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวปีนหน้าผาก่อน <laughs> ปีนตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยมันงามหลายแดดวันนี้นะคะ ดูนะคะ พี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ งามหลายงามหลาย ดูนะคะ โอ้ยเนาะสุดยอดเลยเนาะก็ปีนตรงนี้นะคะ พี่น้องเอ้ยไม่มีอะไรทำนะคะนะป้าดบรรยากาศเนาะสุดยอดมาก ไม่มีอะไรเล่นเนาะดูนะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้ยดูบรรยากาศดูบรรยากาศเนาะนี่นะคะ ทางด่วนนะคะ วันนี้ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ เราปีนมาชมทางด่วนนะคะ พี่น้อง นี่ได้ชมทางด่วนตรงนี้แล้วแอปเปิลก็ไม่มีให้เราเก็บเนาะข้างบนนี้นะคะ บรรยากาศสุดยอดมาก ขอบคุณค่ะพี่ปฐมพรขอบคุณนะคะ พี่ปฐมพรมาชมบรรยากาศทางด่วนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะดูโอ้ยแดดร้อน อันนี้ก็ปีนขึ้นไปชมทางด่วนนะคะป้าดดูแอปเปิลบ้านนั้นสิพี่น้องเอ้ย ดูแอปเปิลบ้านนี้นะคะนี่ป้าดแอปเปิลมันดกเหลือเกินดูนะคะเนี่ยขาวโพลนเลย บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ วันนี้สวยงามมากเนาะ โอ้ย แอปเปิลบ้านนั้นขาวโพลนเลยเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ยเนาะ อากาศดีมาก